ที่โคราชวันที่23วันที่23ฟอร์ดสอนเด้วันที่23 24สอน แต่ว่าวันที่24มีถ่าย MV อยู่ที่บุรีรัมย์ครับ แล้วก็เดินทางตอนเย็นเลยไปวันที่25ไปโคราชเหมือนกันครับ วันที่25แต่ว่าไปถ่าย MV นะสิครับ ฟอร์ดทักหาแพรรี่บ่อยๆนะฟอร์ดรู้แล้วครับไม่ต้องบอกฟอร์ดเยอะหรอกฟอร์ดโตแล้วดี ให้ฟอร์ดทำด้วยตัวเองเถอะ <laughs> ฟอร์ดก็ทักหาแกอยู่ดี สิ่งที่ทุกคนไม่รู้ ไม่ใช่ว่าฟอร์ดจะไม่ทำนะครับ ผม บางทีฟอร์ดก็ทำงานของฟอร์ดดิ ทักหาแพรรี่ยังเนาะ ผมทักแล้ว อย่ากดดันหรือบอกให้ปกรณ์ทำนู่นทำนี่เลยนะ ให้ปกรณ์ทำอะไรที่ตามสะดวกใจดีกว่านะฟอร์ดก็คิดแบบนั้นพี่วันชัยฟอร์ดก็รู้สึกแบบนั้นอ่ะ คือจริง ๆ แล้วอ่ะ คือจริง ๆ แล้วแบบเราควรทำเองมากกว่าไหมคือฟอร์ดรู้อยู่บางทีอ่ะฟอร์ดทำแล้วฟอร์ดทักไปหาพี่เขาทักหาแล้ว แต่ว่าแบบ คือแบบเรื่องบางอย่างอ่ะค่ะฟอร์ดก็รู้แค่สองคนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้แบบมาบอกว่าเอ้ยเนี่ย ไปทำนู่นนะ ไปทำนี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยฟอร์ดรู้สึกว่าฟอร์ดก็โตแล้วดี ไม่ใช่ว่าฟอร์ดไม่ทำนะ คุณอาจจะไม่รู้ฟอร์ดอาจจะไม่ได้มาเล่าให้คุณฟังอย่างนี้ก็ได้ ใช่ไหมล่ะ
ขอบคุณครับ เสียงปรบมือดังๆให้กับตัวเองหนึ่งทีครับผม
รู้สึกแบบนั้นนะครับ เนี่ยฟอร์ดจะไปน่านแล้วก็จะเปิดเพลงนี้แหละ ฟอร์ดฝันว่าได้ไปน่านกับพี่แพรรี่ ช่วงนี้ใครเพิ่งเลิกกับแฟนหมดแก้วไปเลยนะครับ ช่วงนี้ใครกำลังจะมีแฟนนะครับ ให้หมดขวดไปเลยครับ
ให้ร้องได้ช่วยกันนะครับผม
น้องฟอร์ดพี่แพรรี่จะไปบรรยายที่โคราชวันที่23วันที่23ฟอร์ดสอนเด้วันที่23 24สอน แต่ว่าวันที่24มีถ่าย MV อยู่ที่บุรีรัมย์ครับ แล้วก็เดินทางตอนเย็นเลยไปวันที่25ไปโคราชเหมือนกันครับ วันที่25แต่ว่าไปถ่าย MV นะสิครับ ฟอร์ดทักหาแพรรี่บ่อยๆนะฟอร์ดรู้แล้วครับไม่ต้องบอกฟอร์ดเยอะหรอกฟอร์ดโตแล้วดี ให้ฟอร์ดทำด้วยตัวเองเถอะ <laughs> ฟอร์ดก็ทักหาแกอยู่ดี
แม่ FC เป็นห่วงนะคะลุ้นนะคะ แต่ ครูฟอร์ดก็ ขอทำอะไรด้วยตัวเองก็ถูกแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวนี้เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วฟอร์ดโตแล้วเด้วันนั้น <laughs> แม่แม่ FC ก็ลุ้นและเป็นห่วงนะคะที่แม่แม่ FC เตือนและบอกนะคะ ก็คือห่วงนะเพราะพ่อแม่ FC นี่ลุ้นจนตาขอบตาดำหมดแล้ว ลุ้นที่จะให้วัน ที่ครูฟอร์ดจะไปหา เจ๊คนสวยของเรานะคะ โอ้ยนะคะพ่อพ่อแม่แม่เป็นห่วงมากเลย ดีใจนะคะเนาะ จะสมหวังกันแล้วแม่แม่เอ้ยคนที่สมหวังก็คือน้องฟอร์ดกับคุณแพรรี่แต่ที่สมหวังอีกคนหนึ่งก็คือแม่แม่ FC ทั่วโลกนะคะ
รู้แค่สองคนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่อยากให้แบบมาบอกว่าเอ้ยเนี่ยไปทำนู่นนะไปทำนี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็อยากเป็นตัวของตัวเอง
ฟอร์ดรู้สึกว่าฟอร์ดก็โตแล้วดีไม่ใช่ว่าฟอ่ร์ดไม่ทำนะคุณอาจจะไม่รู้ฟอร์ดอาจจะไม่ได้มาเล่าให้คุณฟังอย่างนี้ก็ได้
ใช ใช่จ้ะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช
ขอบคุณค่รับ
อืม
เสียงปรบมือดังๆให้กับตัวเองหนึ่งทีครับผม
รู้สึกแบบนั้นนะครับ เนี่ยฟอร์ดจะไปน่านแล้วก็จะเปิดเพลงนี้แหละ ฟอร์ดฝันว่าได้ไปน่านกับพี่แพรรี่
ฝันว่าจะไปน่านกับคุณแพรรี่
ช่วงนี้ใครเพิ่งเลิกกับแฟนหมดแก้วไปเลยนะครับช่วงนี้ใครกำลังจะมีแฟนนะครับให้หมดขวดไปเลยครับ
ใครร้องได้ช่วยกันนะครับผม แม่ เจ้าคงวลาเสมอ
น้องฟอร์ดพี่แพรรี่จะไปบรรยายที่โคราชวันที่23วันที่23